เรามาตามข่าวสารของแบรนาโดซิลวากันหน่อยครับแข้งแมนซิตี้นะใกล้หมดเวลากับแมนซิตี้แล้วครับ รอโละหลังจบซีซั่นนี้ครับ เป็นรายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับเขารายงานบอกว่าทางแมนซิตี้จะรับฟังข้อเสนอถึงแบรนาโดซิลวากองกลางทีมชาติโปรตุเกสในช่วงซัมเมอร์นี้เลย หลังได้รับความสนใจจากหลายทีมนะครับ รายงานก็บอกว่าซิตี้เนี่ยจะเปิดทางขายซิลวาในช่วงตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า เป็นไปตามแผนการของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงในแดนกลางและลดค่าเฉลี่ยอายุของทีมลงมานะครับ ที่ผ่านมาครับแบรนาโดซิลวาเคยได้รับความสนใจจากทั้งอย่างบาซ่าแล้วก็เปเช่ครับ แต่แมนซิตี้ไม่มีแผนการที่จะขายเขาจนกระทั่งในฤดูกาลนี้มองเห็นผลงานที่ตกลงไปของแบรนาโดซิลวา จึงพร้อมที่จะพิจารณาขายในช่วงซัมเมอร์ปีนี้ก่อนหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบหก ขณะเดียวกันครับแบรนาโดซิลวาก็จะประเมินอนาคตของตัวเองกับแมนซิตี้เหมือนกันหลังจบฤดูกาลนี้ไปแล้วท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสรทั้งในลาลีกาสเปนพรีเมียร์ฉะนั้นของพรีเมียร์ลีกโปรตุเกสแล้วก็ซาอุดิโปรลีกที่ซาอุดิอาระเบียในตะวันออกกลาง ไม่เพียงแค่แบรนโดซิลวาที่มีโอกาสย้ายออกจากแมนซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแต่ยังมีอีกสองกองกลางตัวเก่าทั้งเควินเดอบรอยกับอิคายกุดูกันก็กำลังจะหมดสัญญาตอนจบซีซั่น และยังมีแนวโน้มว่าจะได้สัญญาใหม่นะครับผม ก็ถือว่าไม่รู้ว่าจะได้ต่อสัญญาใหม่หรือว่าจะต้องย้ายออกจากทีม อิคายกุโดกันแบรนาโดซิลวาแล้วก็เควินเดอบรอยนะครับก็ต้องมาตามดู อันนี้ก็เป็นข่าวสารคร่าวๆที่เอามาอัปเดตให้ฟังนะครับ มีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยได้สำหรับอนาคตของกองกลางอย่างแบรนาโดซิลวานะครับ อายุอานามก็แตะเลขสามสิบแล้วนะครับก็ถือว่าต้องถึงยุคเปลี่ยนถ่ายแล้วหรือยังนะครับสำหรับแมนซิตี้